วันนี้เรามาทายคำขึ้นต้นด้วยคำว่าคา
เย้
คอควายสระอา
ค่ะ
ก็คาไง คาแรกคือคาอะไรครับ
คากิ
คากิหมีครับ
เย้
คนแรกเอาไปแล้ว
ง่ายเหรอ
1,000 1,000
เฮ้ย
เย้ ครับ
คาต่อไปคือ
คาเค
คาแคไปล้างรถเลยไหม มีครับ โอ้ชอบเป็นเด็กล้างรถใช่ไหมเท่าไหร่
1,000
โอเคบ้านคาต่อไปคือ
คาปิปลาร้า
คาปิปลาร้า ไม่มี เดี๋ยวเอาไปรอบหน้าแล้วกันคาปลาร้า หนูคาอะไรอย่าบอกว่าคาปิน้ำปลานะ
คาโกะ
คาโกะไม่มีครับ
คาสิโน
คาสิโนไม่มีครับ
คาคอ
ต้องเอาแมวข่วนออกละมั้งไม่มีครับ คาอะไรครับพ่อ
คากิ
คากิออกไปแล้วครับ
ไม่
คาหนังคาเขา
คาหนังคาเขาไม่มีครับ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่มีครับ
100
ดื่มทุกวัน ชิโน่คาต่อไปคือ
คาตานะ
โอ้ไม่มีครับ อิมคาลาย
คาบ้าน
ไม่มีครับ
โอ้อะไรเนี่ย
บอลอีกแล้ว
คาร่า
ไม่มีครับ
คาร์บอน
คาร์บอนไม่มีครับ
คาใจ
คาใจมีไหมมีไหมมีครับ
1,000 1,000 เย้
ประเพณคาอะไรครับ
ขาไม่รู้
ว้าวไม่รู้เหมือนกันพ่อต่อไป
คาเขา
เฮ้ไม่ใช่ครับ
คาเวียร์
ของแพงไม่มีครับ
คาถา
คาถาไม่มีครับน้องไก่คาอะไรครับ
คาราบาว
ถูกต้อง
ขอบคุณครับ
หยอกหยอกครับ อิมอะไรครับ
คาราโอเกะ
ถูกทาง เท่าไหร่
100
100
2,000 บาทแล้ว
อากีเหลือคาอะไรมั่งครับ
คาราเบล
เฮ้ยเต็มคาราเบล มีครับ ทำไมเก่งอย่างเท่าไหร่
100 1,000
คาต่อไปคือคาอะไรครับ
คาราเมล
มีครับ คาราเมลนี่เอาใส่กับไอศครีมนะครับ ประเพณคาเลยครับ
คาเฟ่
มีครับ
100 100 100
หมดแล้วครับ
1,000 2,000 1,000
ครับ ครับ
บ๊ายบาย